สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋า มาแล้วจ้ะ มาวันนี้พี่ตู่จะผัด เผ็ด หนวดปลาหมึกแล้วก็ตัวปลาหมึก พริกแกงจ้ะ ผัดปลาหมึก พริกแกง กำลังผัดพริกแกงอยู่เลยเนี่ยพี่ตู่ ไปดูดูข้าวอยู่เพื่อนๆมา พริกแกงก็กำลังผัดหอมๆ ผัดเผ็ดหนวดปลาหมึก นี่หนวดปลาหมึก แล้วก็ เหลือปลาหมึกอยู่นิดหน่อย แต่ผัดพริกแกงนะจ๊ะ อย่าตกใจนะ <laughs> พริกไทยอ่อน พี่ตู่ไปใส่ตู้ตู้แข็งไหมตู้น้ำแข็งอะเสียดายมันมันแพงเพื่อนๆ เอาไปใส่ไว้ เพื่อมันดำเนี่ยจากเขียวเป็นดำแต่ไม่เป็นไร มันก็ยังดีอยู่มันไม่เป็นไรเห็นไหมแค่ เปลี่ยนสี ใส่พริกไทยอ่อนแล้วก็มะเขือจ้ะเนี่ย นะจ๊ะ พริกจ้ะ แต่ไม่มีพริก พริกแดงหรอก มีแต่พริกเกลือ มีแต่พริกเขียว โอ้ย มาเยี่ยมละ พี่ตู่ ตวัดเอง มาแล้วก็มาดูกันเลยเพื่อนเพื่อนจ๋า ไม่ลีลาไม่ลีลอ พริกแกงนี่ ทำแบบแกงป่าแหละ ผัดเผ็ดปลาปลา แต่น้ำมันนิดเดียวจริงๆ ปลาหมึกนะจ๊ะ เดี๋ยวเอามือนี่ใส่เอา ปลาหมึกปลาหมึกจ้า ไม่ได้ไม่ได้ทานนานแล้ว นี่ก็จับซะเลยเผ็ดๆ แกงพริกแกงอุ้ยน่าทาน พริกแกงดิตำ ตำเองนะเพื่อนๆ มานะ แซ่บ ข้าวสวยร้อนๆ ข้าวก็สุกแล้ว เอ้ย ปลาหมึกเดี๋ยวมันจะสุก ใส่ผักไปเลย ใส่มะเขือไปเลย เราไม่เราไม่ผัดนานผัดให้มัน มะเขืออย่าให้มันเละ ก็ฝานมะเขือ ชิ้นใหญ่ไปวะ ใส่น้ำปลา ใส่ชูรส ใส่มากใส่ มากอร่อยมากวันนี้ใส่สองสามช้อนนะพี่ตู่ ใส่น้ำตาล ต้องตัดน้ำตาลเพื่อนๆถ้าไม่ตัดมันก็ไม่อร่อย แค่นี้เนี่ย ให้มันเดือดดีๆหน่อย เราก็จะได้เอาออกได้ นี่ใส่พริกไปเลยนี่ เสียดายพริกไทยอ่อนเนาะเพื่อนๆ <laughs> พริกไทยมันไม่เขียวเลยนะกลายเป็นดำไป แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ปลาหมึกน้ำมันออกนะเพื่อนๆ เนาะ น้ำมันออกเยอะ เดี๋ยวรอให้มันสุกก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป เดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋า ผัดเผ็ดก็สุกแล้วจ้ะ สำเร็จแล้วจ้ะ มีไงก็ ทานมันอย่างนั้นเนาะ ผักมัน ไม่ค่อยจะมีสดๆหรอกเพื่อนๆ หายากหน้าหนาว ข้าวร้อนๆ เป็นไง หมึกผัดเผ็ด พริกแกง ทำแบบปลาปลา คลิปนี้ก็สำเร็จอีกแล้วจ้า ร้อนจ้า น่าทานไหม นี่ มะเขือหนวดปลาหมึกนี่เยอะกว่า ของโปรดของโปรดพี่ตู่เลยนะเพื่อนๆ เนี่ยผัดน้ำขลุกขลิก อะไรมันจะแซ่บขนาดนี้ มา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  เพื่อนๆจ๋า ทานด้วยกัน คลิปนี้ก็สำเร็จแล้วนะจ๊ะ นี่ ผัดเผ็ดหนวดปลาหมึกพริกแกงจ้าเผ็ดเผ็ด น้ำพริกทำเองจ้า ใส่ อะไรนะเนี่ย <laughs> นึกไม่ออกเลยนะ เอ่อพริกไทยอ่อนมะเขือพริกอ่อนจ้า มาแซ่บๆด้วยกันจ้า คลิปนี้ก็ฝากให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พี่ตู่ด้วยนะจ้า บ๊ายบาย